การฮั้วประมูลไม่มีใครได้มากสุดน้อยสุดครับแต่ทุกคนต้องสมประโยชน์ร่วมกันนะครับอาจจะมีคนได้มากหน่อยน้อยหน่อย ก็แต่ทุกคนต้องได้ครับทุกคนต้องได้เงินจากเรื่องที่เข้ามามีส่วนร่วมในการฮั้วประมูลครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองคนที่ออกแบบตั้งงบประมาณข้าราชการที่ดีไซน์ detail โครงการดำเนินการตาม process ขั้นตอนต่างๆผู้รับเหมาที่ตกลงกันไว้ล่วงหน้าเป็นคนกำหนดออกแบบคุณสมบัติต่างๆให้ข้าราชการเอาไปใช้เนี่ยรวมไปถึงคู่เทียบหลอกนะครับก็ได้เงินค่าซองกลับบ้านไปนะครับเพราะฉะนั้น องค์กรวงจรพวกนี้วงจรในการฮั้วประมูลครับมันสมประโยชน์กันนะครับเพราะฉะนั้นมันถึงจะไม่มีการที่ฮั้วแตกเพราะทุกคนต่างถูกตกลงกันไว้ล่วงหน้าแล้วว่าคุณจะได้เท่าไหร่ ก็มีหลายโครงการครับจริงๆมันอาจจะไม่ได้เสียหายถึงขนาดเคสสตง.ล่าสุดซึ่งอันนี้เป็นข้อสงสัยว่ามีฮั้วหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราต้องตามกันต่อแต่ในอดีตถ้าเรากลับไปดูเนี่ยจะมีโครงการประเภทคิดทำทิ้งสร้างแล้วไม่ได้ใช้ก็เยอะนะครับ โครงการประเภทแบบนี้ครับไม่ว่าจะสร้างตึกซื้อของซื้ออุปกรณ์ต่างๆอย่างเสาไฟกินรีหรือรถขยะเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันมีขบวนการจัดฮั้ววิ่งเต้นเพื่อให้มีการซื้อของพวกนี้โดยหน่วยงานราชการเนี่ยในราคาที่สูงเกินกว่าราคาตลาดแล้วคุณสมบัติเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีเด่นหรือว่าใช้ไปแป๊บเดียวก็พังนะครับอย่างเช่นมอเตอร์ไซค์รถดับเพลิงเนี่ยเราก็เห็นแล้วไอ้โครงการที่เคยซื้อกันหลายพันล้านเนี่ยสุดท้ายตอนนี้กลายเป็นซากทิ้งไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นการฮั้วประมูลเนี่ยมันถูกออกแบบโดยขบวนการที่ดีไซน์ร่วมกับนักการเมืองนะครับในการดึงเงินงบประมาณเหล่านี้ไปอยู่ในกระเป๋าของข้าราชการและนักการเมืองที่สมรู้ร่วมคิดกัน ก็มีหลายปัจจัยประกอบกันครับแต่หลักๆไปอยู่ที่ตัวระเบียบจัดซื้อจัดจ้างที่ออกภายใต้พรบนะครับมันให้อำนาจดุลพินิจหน่วยงานในการออกแบบรายละเอียดใช้ดุลพินิจของเขาตัดสินในการกำหนดจะกำหนดเกณฑ์คุณสมบัติจะกำหนดราคากลางวิธีคำนวณเนี่ย เหล่านี้หน่วยงานกำหนดได้เองนะครับไปจนถึงอำนาจในการตรวจรับงานต่างๆเนี่ยมันอยู่ภายใต้หน่วยงานที่จัดซื้อจัดจ้างคำถามก็คือมันไม่มี check and balance เข้ามาในระหว่างทาง นะครับการที่ไม่มี check and balance เข้ามาระหว่างทางจากหน่วยงานข้างนอกเนี่ยไป ตรวจสอบเนี่ยมันก็ทำให้การทุจริตมันดำเนินการได้โดยสะดวกโดยที่กว่าจะรู้ก็คือสำเร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเราไปไล่ตรวจย้อนหลังก็เสียเวลาเสียงบประมาณกันอีกนะครับอันนึงที่เราใช้ข้อตกลงคุณธรรมในการส่งผู้สังเกตการณ์เข้าไปดูตั้งแต่ร่างจัดทำ TOR ว่าโครงการนี้กำหนดเกณฑ์คุณสมบัติยังไงคำนวณราคากลางยังไงเปิดเกณฑ์ bidding ยังไงแฟร์ไหมรวมไปถึงการคัดเลือกผู้ชนะการมีผู้สังเกตการณ์อิสระเข้าไปมอนิเตอร์เนี่ยมันทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ยากแล้วก็ลดลงนะครับซึ่งผู้สังเกตการณ์อิสระเราเห็นข้อมูลเหล่านี้เยอะมากนะครับว่ามันมีการล็อกสเปคยังไงอย่างเช่นคลาสสิกที่ทุกคนเคยเจอก็คือ ถ้าคุณจะเข้ายื่นประมูลโครงการนี้คุณต้องเคยมีผลงานกับหน่วยงานชั้นมาก่อนย้อนหลัง5ปี10ปี7ปี อันนี้ฟรีสไตล์เลยครับขึ้นอยู่กับหน่วยงานกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวกีดกันการแข่งขัน เอาเป็นว่ามันง่ายเพราะว่าโครงการมันไซส์มันเล็กคนไม่ค่อยสนใจ นะครับต่ำกว่า 500,000 ก็ไม่มีใครไปตรวจแล้วครับส่วนใหญ่นะถ้าจะตรวจเขาจะส่วนใหญ่ก็จะเลือกตรวจโครงการใหญ่ๆเพราะมันไซส์มันได้นะครับแต่ถามว่าหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับมันมีเป็นหลักหมื่น ถามว่ากำลังคนใครที่ไหนจะไปตรวจถ้าใช้คนไปตรวจเนี่ย จ้างคนเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับสิ่งที่เราต้องใช้เราต้องใช้ข้อมูลและใช้ระบบในการช่วย Open Data ระบบ AI ที่ทำนะครับในการให้ประชาชนเข้าไปช่วยตรวจนี่แหละคือจุดสำคัญที่ว่าจะทำไงให้คอร์รัปชันในระดับท้องถิ่นมันลดลงซึ่งมันตรวจเจอง่ายครับแต่โครงการที่เราตรวจเจอยากคือโครงการใหญ่ๆซึ่งมันมีความซับซ้อนสูงครับ